ไม่เห็น ไม่เห็นต้นอันฟัง ไม่เห็นชัด
เห็นว่าเมื่อกี้
ต้นอ้อฟัง
โอ้โห นี่ไงหลุดพอดีเลย
โดนฝาบาท
อีกแต้มหนึ่งครับผม นี่ เดี๋ยวเหยียบหัวเยอะ แต่กล้องจะเหยียบหัวเยอะ นี่ครับ กับเจ้า เอส สาม นะครับตัวนี้ นี่ครับ ช่อนไซส์สวยๆเลยนะครับกัดเจ้า เอส สาม นะครับตัวนี้เป็นสีเทานะผมเปลี่ยนมาใช้เป็นสีเทานะครับผม ก็ตีเลียดๆตะลิ่งตามคลองธรรมชาติครับเสียงใบเล้าๆ ได้ผลแน่นอนครับ กัด ลดคันนิดนึงนะกัดลดคันนิดนึงหรือถ้าเห็นว่ากัดโดนเต็มๆก็ไม่ต้องลดคันก็ได้ครับไม่ต้องส่งก็ได้ กัดตูมงัดสวนเลยก็ได้ครับผม โคราชา เอส สาม สีเทาครับผมโอเคอีกแต้มหนึ่งลุยต่อครับผม
ตกใจหมด
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นั่น นั่นบตันซ้ำ
ติดเชือก ติดเชือก ตะครุบไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่
มันช่วงจังหวะมันกัดน้อย มีรูน้อย อืม
อู้โดนจนได้โดนจนได้
เร็ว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  เร็ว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  ลุ้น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 เบื่อ
เต็มคำไม่ต้องกลัวหลุด อุ้ย เหยื่อไผ่วะนี่วะ นี่ครับ เอส สาม สีเทานะครับก็เป็นคลองธรรมชาตินะ ตรงนั้นเนี่ยผมผมเขย่านะครับผมเขย่ามีช่องแค่เล็กนิดเดียวเอง ใช้วิธีการเคาะเคาะเขย่าเขย่าครับกัดจนได้ครับกัดที่แรกผมวิทไม่โดน นึกว่าโดนผมนึกว่ากัดโดนไปแล้วนะวิทว่าวไป รอบสองไม่เหลือครับผม โคราชา เอส สาม สีเทาครับผมโอเคครับสุดยอดมากครับลุยต่อ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยไป สามสาม ไปได้นะแดดเดียวนะ
เออ
ครับ
พ่น กัดลูกปลาอยู่ข้างหลัง
เออ ช่อนไซส์แดดเดียวนะครับผมตัวนี้ขอเก็บนะ
ได้
กัดเจ้าโคราชา เอส สาม นะครับตัวนี้ นี่ฮะ
สีเทา
สีเทา โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งแต้มครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวลุยต่อ อืม ดู ตัวเล็กตัวน้อยก็เอา
สวยอยู่นะ <laughs>
อืมสายแหลดเลียว นี่ครับ โคราชา เอส สาม นะครับสีส้มตัวนี้ ช่อนไซส์แดดเดียวครับขอเก็บนะครับผม ก็หาตีตามเนี่ยครับตามร่องยูคาหมายธรรมชาตินะครับผม ก็ หาไซส์ใหญ่ยังไม่เจอครับหมายนี้ มีแต่ไซส์แว้นๆเนี่ยครับ โอเค โคราชา เอส สาม โอเคครับลุยต่อครับผมสุดยอดมากครับ แล้ว เฮ้ย ว้า
อีกแล้วหลุดอีกแล้ว
หลุดจ้อย เก็บปลาเค็ม
อ้าว หลุด เสย
ตัวเล็กตัวน้อยก็เต็มคำเลย <laughs> เอาไหมเนี่ยตัวนี้
เอาไปโหลด
เอาหมดใช่ไหม แต่กล้องบอกเก็บหมดตัวนี้ โอเคครับผมนี่สีส้ม ไซส์ปลาเค็มนะครับปลาเกลือเลย เก็บอีกแต้มหนึ่งครับผมโอเคลุยต่อครับ